สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังและนักลงทุนทุกท่านนะครับ มาอยู่กันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับผม คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยพิเศษนะครับ ประจำวันพุธที่ 28 กรกฎาคมนะครับ อย่างที่เมื่อวานวิเคราะห์กันไปว่าโอกาสที่เบิ้ลจะมาสูงมาก เบิ้ลมานะครับ เบิ้ลมาแต่ไม่ได้เบิ้ลไม่ได้มาเด่นของผมครับ เด่นของผมไป100นะครับ แต่ผมบอกเลยนะครับว่าโอกาสเบิ้ลสูงมากนะครับ ก็วันนี้มี2ตัวแปรครับ มี2ตัวแปรให้เล่นให้เลือกเล่นนะครับ ให้เลือกเล่นหรือจะตามทั้ง2ตัวแปรก็ได้ วันนี้ทุนอาจจะเยอะหน่อยครับ ทุนประมาณ60บาท ถ้าเล่นตัวละบาทนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายฟัง ถ้าชอบตามครับ ถ้าไม่ชอบผ่านเนาะ วันนี้จะไม่มีเด่น แต่ไม่มีเด่นนะ จะไม่มี3ตัวให้ มีแต่2ตัวครับ จากสถิติที่หวยออกเมื่อวานนี้ของฮานอยพิเศษครับ โอกาสที่วันนี้จะเป็นเลขพี่น้องและเบิ้ลเป็นไปได้สูงมากครับ โอกาสมา 50-50% เลย บางครั้งน่าจะเกิน 50% ด้วยซ้ำไปนะครับ วันนี้ถ้าเล่นเบิ้ลจะเป็นการลงทุนที่น้อยหน่อย จะลงทุนแค่ 20 บาทนะครับ แต่ถ้าเล่นพี่น้องเลขพี่น้องจะลงทุน 40 บาท แต่ถ้าเล่นทั้ง2อย่างจะลงทุน 60 บาทครับ เลือกเล่นก็ได้ครับ แต่ส่วนตัวผมว่าน่าจะมาทั้งเบิ้ลทั้งพี่น้องครับ แต่ความลดการเสี่ยงให้ลดต้นทุนลงก็เล่นเบิ้ลนะครับ เน้นไปที่เบิ้ล วันนี้ฮานอยพิเศษเบิ้ลครับ เบิ้ลถามว่าเบิ้ลอะไร เวลาเล่นเบิ้ลคุณกรุณาเล่นเบิ้ลทุกหางนะครับ เล่นเบิ้ลทุกหางนะครับ วันนี้เน้นเบิ้ลครับ แต่คงไม่ต้องพิมพ์ถามว่าเบิ้ลอะไรนะ ผมบอกว่าเบิ้ล <laughs> เบิ้ลก็คือเบิ้ลทุกหางครับ เบิ้ล00 ถึง 99 ครับ นะครับ และอีกตัวแปรนึงคือเลขพี่น้องครับ เลขพน เลขพนถ้าคุณเล่นคุณต้องเล่นทุกตัวนะครับ เช่น 01 21 23 ประมาณไล่จนถึง 0990 นะครับ เลขพี่น้องนะครับ ถ้าใครเข้ามาแคปอย่างเดียวมันคงจะงง เอ๊ะ วางแค่ 01 ถึง 32 หรือเปล่า จริงๆผมบอกนะ ถึง 09 นะ 01 ถึง 09 นะครับ 01 ถึง 09 คือเลขพี่น้องนะครับ เลขพี่น้อง 01 ถึง 09 นะครับ ไม่ใช่แค่เอา 01 กับ 09 นะ แต่ 01 09 อ่ะ น่าจะเน้น และเน้นที่อะไร 01 09 แล้วก็ 6567 นะครับ สำหรับเลขพี่น้อง ถ้าคุณเล่นแค่เลขพี่น้อง คุณก็เน้นแค่ เน้นเยอะหน่อยคือ 0990 ไอ้ 09 กับ 10 แล้วก็ 56 กับ 76 นะครับ แต่คุณต้องเล่นทุกหางนะเลขพี่น้องครับ 3 ตัววันนี้ไม่มีให้ครับ <laughs> 3 ตัววันนี้ไม่มีให้นะครับ ไงถ้าชอบติดตามครับ ถ้าชอบตามครับ ถ้าไม่ชอบผ่านเนาะ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ สำหรับฮานอยพิเศษครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ รวยๆครับ